โอ้ สวยงาม
รถ ซิ่งฮอ
เอ็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วย
อุ้ย อุ้ย
หน้าผากด้วย
กูแกล้งมันหรือว่ากูแกล้งตัวเองวะเนี่ยกูทำโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับไอแสนดีอีกแล้วนะครับแต่วันนี้อาจจะเปลี่ยนบทเป็นแสนเลวนิดนึงเพราะว่า คือปกติแล้วเนี่ยพอเราจบคลิปผมก็จะบอกว่าถ้าใครคิดอะไรออกนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพี่อ่านตลอดนะครับก็คือแบบว่าวันนี้เนี่ยผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกผมก็เลยมานั่งอ่านใต้คลิปผมนะครับซึ่งผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมา เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะคนดูพี่ครับพี่ช่วยแกล้งพี่ก้าให้ผมดูหน่อยเกี่ยวกับรถพี่ก้าผมอยากดูมากเลยครับพี่ทำให้ผมดูหน่อยนะ <coughs> ผมก็บอกเลยว่า วันนี้ผมจะทำให้คนดูได้ดูครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอารถมันไปพ่นสีให้คนดู <laughs> ซึ่งพี่ก้าเนี่ยผมบอกเลยว่ารถมันเนี่ยถ้ามีรอยแม้แต่ขูดนิดเดียวเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบคือ 40,000 กูมาทำสีใหม่กูก็ยอมอะยอมเพื่อแบบคือแบบแค่เส้นแบบเส้นขนอะเส้นผมอะเส้นผมแบบรอยขีดแค่เส้นผมแบบนิดเดียวอะคือมันก็ไปทำ 40,000 เลยนะล่าสุดอะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างว่าไม่รู้ว่ามันทำอะไรอยู่แต่ว่าวันนี้คือ ผมจะละเลงด้วยการพ่นสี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  เปิดเองนะ มาครับคนดูเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพี่ก้าทำอะไรอยู่เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปถ่ายใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องถามว่าเราถ่ายอะไรเราก็จะบอกว่า รีวิวบ้านเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยไป เฮ้ยทำอะไรอยู่น่ะ
เตรียมกล้องไง
เดี๋ยวกล้องเหรอพี่จะไปไหน
ทะเล
ถ่ายคลิปเหรอจะถ่ายงานเหรอเฮ้ยถ่ายงานที่ไหนวะ
ก็ถ่ายกันหน้าคอมนี่แหละนี่มึงถ่ายอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย รีวิวบ้านรีวิวบ้าน EP 2 รีวิวบ้าน
ใช่เหรอ
EP 2
โอ้โหแล้วดูห้องกู
ไม่เป็นไรให้
มึงก็ไม่คิดใจเก็บสักหน่อยมึงมารีวิวด้วยนะ
ให้คนเขาได้รู้บ้างว่ามันรกจริง
ทำงานเดี๋ยวผมก็เก็บผมรีบทำงานไง
แล้ว พี่จะเอารถไปไหนไหม
ไม่
ไม่เอาไปไหนใช่ไหม
ไปไหนอะ
ฮะ
จะไปไหนนะ
ไปหาอะไรกินด้วยแบบว่าซื้อของกินเข้าบ้านเพื่อที่จะมานั่งเตรียมกินกันเดี๋ยวว่า EP 2ไง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมองตาแปลกๆ
มองเป็นอะไรเนี่ยคือผมมอง
มึงมีอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรผมมองพี่อย่างนี้ปกติอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
โอเค
คืนนี้คุยงานด้วย
คืนนี้คุยงานอีกแล้วเหรอ
ที่ร้านอะไรสักอย่างไม่รู้แต่ตอนนี้เดี๋ยวทำคลิปก่อนนะ
โอเค
โอเค กุญแจมันอยู่ไหนอะพี่เฮ้ยอยู่ดี
แล้ว
เอามาแล้ว โอเคครับคนดูเดี๋ยวเราก็ขับรถไปเซเว่นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อสเปรย์ แต่คือต้องบอกก่อนว่าสเปรย์ที่ผมจะไปซื้อเนี่ยคือมันจะไม่ติดรถนะครับมันจะไม่ติดรถมันจะเป็นสเปรย์เหมือนกับที่แบบว่าวันปีใหม่ที่เขาฉีดกันอะที่มันเป็นแบบ ยังไงวะ เดี๋ยวคนดูเข้าไปดูภาพจริงก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขับรถไปที่เซเว่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอไปซื้อของก่อนแล้วกันนะครับผมเห็นว่าก่อนมันขับกระบะซิ่งด้วยแล้วมันเขียนว่าอะไรนะข้างรถมันเขียนว่าอะไรนะมันเขียนว่าอะไรนะพี่บอส
ต้นกล้าซิ่ง
ต้นกล้าซิ่ง เดี๋ยวผมเขียนให้คันนี้เดี๋ยวเอาคันนี้ซิ่งด้วยช่วงนี้คือพี่ก้าแบบมันโสดอยู่ไงโปรโมทเดี๋ยวผมเขียนหน้าฝากระโปรงเลยเขียนว่าโสดนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวโปรโมทให้แล้วเดี๋ยวขับเวียนทั้งซาฟารีเวิร์เลยเดี๋ยวอะพี่บอส
นะ
พี่เป็นเพื่อนพี่ก้ามานานพี่คิดว่าผมจะโดนไหมวะ
โดนแน่ๆโดนเอาคืนแน่
ใช่เหรอ โดนอ๋อโดนเอาคืนแต่ไม่โดนด่าใช่ไหม
ๆไอ้ด่ามก็โดนอยู่แล้ว
อ๋อด่าคือโดนอยู่แล้ว
เออ
ไม่เป็นไรเรามากัน3คนเราก็ต้องรับจบกัน3 คนนี่แหละ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวดิ
เฮ้ยผมว่ามันคงไม่ด่าแรงขนาดนั้นเลยวะแค่รถแค่ของนอกกายเลยนะ
อย่าใช้คำว่าเรา
แค่ไม่กี่ล้านเอง
แต่คือมันเป็นสิ่งที่มันใช้ไปรับผู้หญิงไงนะ
ฮะ
มันเป็นสิ่งที่มันใช้ไปรับผู้หญิงไงนะ
เออว่ะมันใช้ไปรับผู้หญิงนี่หว่ามันคือสิ่งที่ล้ำค่าของมันนี่หว่า
ใช่
ถือไม่เป็นไรพี่คบกับมันมานานเดี๋ยวพี่ช่วยเคลียร์แล้วกันนะ
อ้าว
เจอพี่ช่วยเคลียร์ได้เดี๋ยวละผมคิดว่าเดี๋ยวมันถ่ายงานเสร็จอ่ะมันต้องออกมากินข้าวแน่นอนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ใกล้ถึงเซเว่นแล้วเดี๋ยวผมลงไปซื้อของแป๊บนึงเดี๋ยวกลับขึ้นมาเดี๋ยวกลับขึ้นผมจะไม่ไปถ่ายในเซเว่นดีกว่านะเพราะคนเยอะค่อนข้างที่จะเขินอายนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในรถดีกว่าพร้อมอุปกรณ์คนดู คนดูครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้คือสเปรย์ที่เซเว่นแม่งไม่มีขายเว้ยผมก็เลยต้องมาที่แม็กเวลูเนี่ย ไม่รู้แม็กเวลูมีหรือเปล่านะต้องไปเข้าไปดูเองอะ โอเคครับคนดูตอนนี้ผมก็ได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับสเปรย์ที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่า อันนี้เหมือนจะแบบ <coughs> มันไม่ใช่อันที่ผมต้องการอะคืออันนี้มันจะเป็นแบบเส้นๆไงแต่อันที่ผมต้องการก็คือมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเกล็ดหิมะเลยอะแบบพ่นปุ๊บมันก็จะเป็นแบบตามที่เราเขียนเลยเราเขียนตัวทีมันเป็นตัวทีแต่อันนี้มันจะเป็นเส้นไงผมไม่รู้ว่า ผมเขียนไม่รู้ว่าพ่นไปแล้วมันจะเป็นชื่อหรือเปล่านะเฮ้ยมันไม่ได้ที่ต้องการอ่ะอันนี้มันเป็นแบบ เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันคนดู ไม่เป็นไรวันนี้พานักเพ้นท์มา3คนนะครับเดี๋ยวพอเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไรครับรับจบ3ครับมา3ก็รับจบ3ดิรออะไรอ่ะ เอาละครับทุกคนผมก็ได้มาเจอสิ่งที่ผมต้องการแล้วนะครับตอนแรกก็ว่าจะขับรถกลับบ้านแล้วแต่ว่าพี่บอสไงคือร่วมอุดมการณ์กับเรามันต้องเอาให้สุดก็เลยมาแวะเซเว่นในปั๊มปตทนะคนดูนี่เลยได้แล้วสเปรย์ที่ผมต้องการอันเนี้ยเขียนเป็นชื่อได้แน่นอนนะครับสเปรย์นี้นะผมลองฉีดแล้วนะแล้วเดี๋ยวสเปรย์นี้เดี๋ยวเราค่อยเอาเป็นว่าตกแต่งขอบชื่อแล้วกันตกแต่งขอบชื่อให้แบบมาระยงระยางหน่อยแล้วกันนะครับค่อยไปรอดูตอนที่หาที่จอดได้แล้วก็เดี๋ยวพ่นแล้วกันนะครับคนดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูสีหน้าของพี่ก้าเมื่อเห็นโฉมรถก้าเลสซิ่งเฮ้ยต้นกล้าซิ่งนะครับคนดูไปเดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> อยากเห็นสีหน้ามันเหมือนกันนะคนดู เอาละครับคนดูตอนนี้เราได้มาอยู่ถึงจุดที่แบบว่าน่าจะเงียบผู้คนแล้วตรงนี้นะครับเราน่าจะแบบพ่นสเปรย์ตรงนี้แล้วนะครับคือผมที่ผมจะพ่นเนี่ยผมจะพ่นแบบนี้เมื่อกี้ผม save รูปไปแล้วเห็นปะ
เห็น
นี่ต้นกล้าซิ่งแต่รอยบุบนี้ไม่เอานะ ต้นกล้า ที
ใหญ่ไหมโอ้
ใช่เหรอ เอามันหายอ่ะ
ต้องรีบฉีด
โอ้ สวยงาม
แล้ว ซิ่งพอวะน่ะเย้เย้
N K A K
เย้หาย
KAL ใช่ปะ A L
KLA
ฮะ
KLA
KLA
เออ ต้นแคล
มาเราบอกรู้แล้วกัน ต้นกล้าซิกซิกอะไรวะซีอะไรวะ
ZING
บอ Z I แล้วก็ NG ใช่ไหม
ใช่
อุ๊ย N
กิน
แล้วก็ G ต้นแคลซิ่ง ไม่ <laughs> เป็นไร
สองข้าง
นี่ผู้ร่วมอุดมการณ์เราเอาแล้วต้นกล้าซิ่ง นี่ต้นกล้าซิ่งต้นกล้าซิ่ง เดี๋ยวตัวนี้เอาเป็น เดี๋ยวตัวนี้เอาเป็นโสดนะโสดนะเอาโสดนะ S O D
ดี
โสด ได้ป่ะพี่โสดได้ไหม ได้เลยนะ
ได้
โสด เฮ้ย สุดยอดนี่แหละช่างบอสเฮ้ย สวยงามเฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยชอบผมชอบนี่ถ้าผมมีรถผมจะทำแบบนี้ เฮ้ยผมชอบว่ะแม่งมันเท่ดีนะเว้ย BMW เฮ้ยไม่ได้นะครับไม่ได้เราทำตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นี่มันสวย
เฮ้ย ไม่ของเรามันไม่เน้นสวยอยู่แล้วของเราอะเน้นเละ ต้นกา เอาคุณไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ยไม่รู้อะไรแล้วฝั่งเนี้ย
มึงไม่ใช่มึงต้องขีดแบบพลาดอ่ะพลาดโยงยังโยงยัง
อย่าลงระยางเหรอ ไหนวะ เนี่ยนะ อันนี้เราออกก่อนดีกว่ามั้งเดี๋ยวกลัวว่าทุกคนครับเดี๋ยวกลัวมันจะเพี้ยนพลาดบนถนนไงสงสารเทศบาลเขานะครับเดี๋ยวเขาก็ต้องมาเก็บกันอีกนะครับ เอ้ยเดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อยลืมเซลฟี่เซลฟี่ เซลฟี่เซลฟี่เอ้ยพี่ถ่ายดิ ส่งเลยส่งเลยแล้วตรงนี้ด้วยต้นกล้าเลสซิ่ง ต้นแคลเลสซิ่งแล้วกันวันนี้ต้นแคลซิ่ง
ที
ฮ่าฮ่าพี่ผมต้องภูมิใจเลยว่างานนี้มันต้องภูมิใจเว้ยแบบปีใหม่ไงมันต้องฉลองเกี่ยวกับรถใหม่นะ ฮัลโหลว่าไงครับพี่ชาย
มึงทำอะไรน่ะ
ฮะ
มึงทำอะไร
แต่งรถ
ไอ้กาย
นะ
คันที่แล้วมึงก็ทำรถกูเป็นรอย
ไม่ใช่
กูต้องเอารถไปทำอยู่ตอนนี้คันหนึ่ง
ผมก็เลยปีใหม่ผมก็เลย
กูโดนไป40,000กูโดนไป40,000
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วนี่มึงทำอะไรอีกแล้ว
ปีใหม่ผมต้องการให้พี่
เพิ่งซื้อคันนี้มาก 4.5 ล้าน
ผมแต่งรถให้พี่ใหม่เอาหน้าพ่นผมทำสีให้พี่อย่างดีเลย รับรองว่าพี่ต้องภูมิใจในตัวผมชัวร์ 100% ผมรับประกัน
มึงกลับมาบ้านเลยกลับบ้านเลยแค่นี้แหละกลับบ้านเลย
ไอ้บ้านมันกลับอยู่แล้วแหละแต่ว่า
กลับมาเลยมึงกลับมาเลยไอ้กาย
พี่ดู
ไม่ตลกไอ้สัตว์รถกู
พี่ไม่ดูสักหน่อยเหรอมันอาจจะเป็นการแต่งรูปก็ได้ในแอปโทรศัพท์
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ลูกมึงเนียนเกินโอ้มาเป็นทางเลยโอ้
ผมนี่ระดับตัดแบบฮอลลีวูดเลยนะ
โห
โอ้ยนี่เหงื่อแตกเลยผมนี่ดูดิผมทำสีให้พี่ผมเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
คือรถกูมันโคตรดีอยู่เลยกูถามหน่อยมึงทำแบบนั้นอ่ะไอ้เหี้ยมึงทำจริงอ่ะมึงลองนึกสภาพถ้ากูขับไปเนี่ยกูจะทำหน้ายังไงใครเห็นรถกูเนี่ย
พี่บอกว่าอะไรพี่โสดใช่ไหมผมโปรโมทให้พี่ด้วย เดี๋ยวคอยเดี๋ยวพี่คอยดูเดี๋ยวพี่คอยดูเชื่อผมสาวๆชอบ
แค่นี้แหละไอ้กาย
โอเค
มึงกลับมาบ้าน
กลับบ้านนะกลับอยู่แล้วแหละเรียบร้อยวางไปแล้ว <laughs> รออะไรครับไปดิครับรับจบกัน3คนนะก็ทำกัน3คนก็รับจบกัน3คนนี่นะครับไปดิครับรออะไรครับผมไปดิรออะไรเท่เลยดิเท่ระเบิดนี่มองกันเต็มเลกันเต็มนี่เป็นไงล่ะฮ่าคนก็ชอบนะเนี่ยคนก็ชอบนะเนี่ยเขาไม่เคยเห็น BM รุ่นนี้เนี่ยเป็นไงเขามองอีกแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเดี๋ยวถามนายามเลยจบนายามนี่ไม่เคยโกหกผมแน่นอน นี่ถ้าขับไปสาวๆนะขับไปแบบผ่านสาวๆอ่ะสาวๆแบบกิ๊ดตึมอ่ะแบบกิ๊ดตึมอ่ะต้นกล้าซิ่งโอ้โห นะนายาม รถผมเท่ไหม ไปทำสีมาใหม่เท่ไหมรถ สุดยอดเห็นไหมนายามไม่เคยโกหกผมอยู่แล้วผมบอกแล้วเห็นไหม very good ยกนิ้วให้เลยอ่ะดูดิฮะ ทำไมพี่ชายผมจะไม่ภูมิใจว่าพี่มันต้องภูมิใจดิ นะมองมองอ่ะมองเป็นไงลูกพี่รถผมเท่ไหมเท่สุดยอดนายาม รถเท่ไหม พ่นสีมาใหม่เท่ไหม นั้นอย่างเท่เป็นไงผมบอกแล้วเท่ไหมนายาม สุดยอดเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วคนดูบอกแล้วมันเท่ผมบอกแล้วมันเท่ อะไรนะ มีแต่คนมองใช่ไหมเห็นไหมล่ะผมบอกแล้วนี่ถ้าไม่ใช่พี่ชายผมนะผมไม่ทำให้จริงๆผมบอกเลย
Break down my walls. You know you got me standing so tall with your love.
พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายผมกลับมาแล้วพี่ผมกลับมาแล้วนี่ผมกลับมาพร้อม3คนเลยเห็นไหมเห็นไหมเขายิ้มแจ่มใสกันเลยอ่ะ
กูมีความสุขเนาะ
เฮ้ยคนเราปีใหม่ทั้งทีมันต้องเปลี่ยนโฉมใหม่ดิวะ
กูเปลี่ยนคันใหม่แล้วไม่พออีกเหรอ
ไม่พอไม่ต้องเปลี่ยนสี
แล้วกูซื้อเพิ่มมันไม่พออีกเหรอ
พี่บอกว่าอะไรเดี๋ยวก่อนจะดูพี่บอกโสดใช่ไหมผมโปรโมทให้พี่ด้วยแล้วอะไรนะรถคันเก่ากระบะพี่อ่ะต้นกล้าซิ่งใช่ไหมผมจัดให้พี่แล้ว
ต้นมึงก็เห็นอยู่สภาพต้นกล้าซิ่งมึงเขียนซิ่งเป็นยังไงไอ้เหี้ยนอนอยู่กำแพงพังเละทั้งคันน่ะ
แต่อันนี้ไม่เละอันนี้สวยไปดูนี่
โอ้ รถคันละ4 ล้าน
เออ
เหลือคันละ500
เหลือ8 ล้านตอนเนี้ย
ใครจะซื้อมึงไอ้ล้าน
อ่ะถ้าเปรียบ
กูถามหน่อยถ้ากูขับออกไปรับผู้หญิงเนี่ยเขาจะทำได้ยังไง
เขาจะอุ้ยงุ้งงิงอ่ะอุ้ยทำไมแบบดูแบบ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 จังเลยอ่ะรถอ่ะเขาบอกเงี้ย
โอ้โห
ภูมิใจในตัวผมยัง
ยอมใจพวกมึงเลยจริงๆอ่ะโอ้โหนี่คืออะไรกูถามจริงๆเถอะนี่
ภูมิใจในตัวผมหรือยังหรือว่าพี่ต้องเอาเพิ่มไหมเอาเพิ่มไหมผมอีกนะ
พอเถอะเยอะพอเถอะ
อะ เฮ้ย
แล้วมึงจะกูขับอย่างนี้ออกไปเนี่ยนะคือไอ้นั่นกูที่กูหนักใจคือมึงดูรถกูตีมันก็ใสแล้วมึงลองนึกสภาพคนขับและตอนที่มึงขับมามึงทำหน้าเป็นยังไงกูอยากจะรู้อ่ะ
ได้เชื่อผมยังไงก็ได้ พี่เชื่อผมดิ
นี่คือคลิปรีวิวบ้านมึง
รีวิวบ้านรีวิวรถด้วย
ที่มึงถ่ายเมื่อกี้
ใช่รีวิวรถด้วย
มึงจะไปรีวิวรถกูทำไม
เอาก็รถใหม่พี่มันต้องโชว์สาวหน่อยพี่บอกอะไรโสดนี่มาอ่านก่อนผมเขียนได้ละ
เนี่ยคุณดูนะผมไม่เคยทำคลิปแกล้งมาเลยนะครั้งที่แล้วก็เอาขโมยเพชรผมไป 36,000 ใช่ป่ะคลิปนี้มึงเอารถกูคันละ4 ล้าน
ครับ
มึงเอาไปทำเล่นเป็นคันละแบบโอ้โห200
เฮ้ย8 ล้าน เนี่ยถ้าพี่ขับไปรับสาวนะเฮ้ย
โอ้ใครจะขับแค่กูจะถอดรถออกจากหน้าวันขับขึ้นวนกูก็อับอายขายขี้หน้าเขา
อับอายพี่ใช้คำว่าอับอายแต่ที่ขับมาเมื่อกี้คนมองตึม
เฮ้ยพวกมึงเอาไปล้างเลยนะมึงล้างให้หมดนะแต่กูมาเช็คถ้ามีรอยนะคนดูถ้าเราผมเป็นรอยนะมึงรับผิดชอบ
ฮะ
รับผิดชอบ
3 คน
ไม่เกี่ยวไม่ทุกคนคือมึงเอารถกูไปกินข้าวกูให้ไปกิน
3 คนไหน เออกินข้าว
ให้รถก็มีให้ขับพี่ดูซื้อเต็มมงเต็มบ้านด้วยพวกมึงขับแต่พวกมึงเอารถกูไปเล่น
เออ
มันบาท2 บาทได้ที่ไหนล่ะ
เฮ้ย
มึงเอาไปล้างมึงเอาไปล้างเอาไปล้างให้หมดถ้ากูมาแล้วรถยังไม่ออกสภาพเดิมนะตอนเย็นนะ รับผิดชอบมึงไม่ต้องพ่นแล้วไอ้นาย ไอ้เหี้ยนี่มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยฮะมานี่
เดี๋ยว ผมงั้นผมไม่ล้างงั้นผมไม่ล้างนะงั้นผมไม่ล้าง
มึงพ่นรถ มึงพ่นรถกูไม่
ไม่งั้นผมไม่ล้าง
มึงก็ไปอาบน้ำกูอาบให้ก็ได้
ไม่งั้นผมเอา
ไม่มึงรับผิดชอบ
3 คนดิ
ไม่เกี่ยว
งั้นพ่นพี่บอสก่อนแล้วค่อยมาพ่นผมอ่ะพ่นพี่บอส
อ่ะ 3 คนมานี่เลยพ่น3 คนไป รับผิดชอบร่วมกัน
รับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วพ่นพี่บอส
มา บอลพ่นกันก่อนคนแรกใครเป็นคนคิด
พี่บอส
ใครเป็นคนคิดอ่ะตากล้องใครเป็นคนคิดกูสั่งตากล้องไอ้กาย
พี่บอส น่ะ
มึงเป็นคนคิด
แล้วจะพ่นตรงไหน
พ่นในหัว
ไม่เอาหัว
อ่ะพ่นแต่หน้ามึงเลือกเอาหน้าหัว
เอาแขนนะ
ไม่ได้มึงรถกูกูได้เลือกไหม
อุ้ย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 
โอ๊ยเดี๋ยว อุ้ยคุณโดนแค่นี้คุณอุ้ยรถผมมันถ้ามันร้องได้คุณจะโอ๊ยโอ๊ยมานี่
อุ้ย อย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วย
อุ้ย อุ้ย
หน้าผากด้วย จมูกด้วย
มันอันตรายต่อชีวิต
เป็นไง นี่ล่ะ
มันไม่มีชีวิต
มันจะมันตังกู
โอ้
มาไอ้บอส
พี่บอสด้วย
มาเดี๋ยวกูเขียนให้ว่าโสดเพื่อน โอ้ยเขียนไม่นานได้ หล่อเท่เลยเพื่อนสุดยอดเลย
หล่อเท่เลย
นี่ไอ้กายหยุดถ้ามึงพ่นอีกกูพ่นอีกนะคนดูนะ
ใช่ อะ ตากล้องด้วย
อ่ะตากล้องมา
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
ไปเอากล้องบอสไปถือกล้องเลยตากล้องมาพวกมึงสามคนสมรู้ร่วมคิดกัน
เอามากูไม่เกี่ยว เอามาเลย
คุณเหรอ
ไม่เกี่ยว
ได้ข่าวคุณเหรอจะถอดแว่นไหม
ไม่เกี่ยว
เขาเลย
อะ
กูไม่เกี่ยวเว้ย
ไม่เกี่ยวอะไร
ไม่พี่ก็ไอ้นี่ไป
มึงนี่มันเนอะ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 
ใจคอเนาะ
อ่ะ เอ้า รถพี่เปื้อนใช่ไหมบอกให้ผมไปล้างหน้าผมเปื้อน3 คนพี่ต้องล้างให้ผม
อ่ะได้กูล้างให้อย่าให้กูล้างใช่ไหม
ไม่ กูล้างเอง
ใครอยากให้กูล้างไหมอยากให้กูล้างไหม
กูล้างเองไอ้กายคนเดียวกายคนเดียว
อยากให้พี่ล้างไหม
ล้างเองล้างเองเออล้างเองดีกว่าเดี๋ยวผมล้างเองดีกว่า
พี่มาดูถ้ารถพี่เป็นสภาพนี้นะ ถ้ารถมีรอยมีสีติดรับผิดชอบ
โอเครับรองสะอาดแน่นอน กูดสะอาดยังไงก็สะอาด เฮ้ยแม่งเฮ้ยของขึ้นว่ะของขึ้นว่ะแม่งของขึ้นว่ะคนดูครับเดี๋ยวผมให้ดูอะไรตากล้องผมแต่ละคน มาดูเลยนะ3
สภาพ
เหมือนแบบ
ไม่แก้แค้นเพิ่มอีกเลยเหรอ
ฮะเดี๋ยวมันจะหนักไปกว่านี้นะพี่
ไม่ใช่รถหรอกพวกเราจะโดนหนักกว่าเดิมเนี่ย
พวกเรา อะอ๋อไม่
ยังอีก
กำลังจะล้าง
มึงไม่ต้องล้างเองเอาไปล้างร้านครับ
กูแกล้ง
ไม่ต้องล้างหน้าครับค่อยมาล้างให้ล้างรถเสร็จก่อนไปสภาพนี้นะตากล้องตามไปด้วยนะไปสภาพนี้นะ
กูแกล้งมันหรือว่ากูแกล้งตัวเองวะเนี่ยกูทำ
ไปสภาพนี้นะ
โอเคโอเค
ไปล้างรถไปสภาพนี้นะถ้าผมเห็นในคลิปพวกคุณเช็ดหน้านะโอเคนะ
โอเค
โอเคไปเลย
โอเคไปแล้วเนี่ยเออ
ไปเลย
ไปแล้วเนี่ยกำลังไปเนี่ย
โอเคอ่ะทุกคน ผมบอกไว้ได้คลิปเนี้ยจบแค่นี้พอปิดกล้อง